มังคลัตถทีปนีแปลเล่ม 1 ปณามคาถา พระพุทธเจ้าพระองค์ใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคล ของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล เป็นผู้แสดงอรรถแห่งมงคล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นมงคล พระธรรมใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคล ของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล ส่องอรรถแห่งมงคล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันเป็นมงคล พระสงฆ์ใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคล ของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล เป็นผู้กระทำอรรถแห่งมงคล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์นั้นผู้เป็นมงคล ข้าพเจ้าเป็นผู้ทำประณามคือความนอบน้อมดีแล้ว แด่พระรัตนตรัยอันเป็นมงคลอย่างนี้ ด้วยประการฉะนี้ ด้วยอานุภาพแห่งประณามนั้น ข้าพเจ้าเป็นผู้ยังอันตรายให้พินาศได้แล้ว จักเลือกสรรถือเอาอรรถอันเป็นสาระในคัมภีร์ต่างๆนั้นแล้ว แสดงอรรถแห่งพระสูตรที่แสดงมงคล อันพระพุทธเจ้าผู้เป็นมงคล ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ปรากฏโดยนามว่า มงคลสูตร มีอัจฉริยายิ่งนัก และพระสูตรที่ใครๆกล่าวไว้แล้ว เพื่อเป็นมงคลแก่สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ซึ่งมีอัจฉริยาแผ่ไปในแสนโกฏจักรวาล ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจที่ฟังอรรถแห่งมงคลสูตรนั้นเทอญ คาถาว่าด้วยเหตุเกิดขึ้น ดำเนินความว่า พระอาจารย์ผู้เมื่อจะสังวรรณนาอรรถแห่งพระสูตร กล่าวเหตุเกิดพระสูตรและการกำหนดพระสูตรก่อนแล้ว จึงสังวรรณนาอรรถแห่งพระสูตรนั้นในภายหลัง เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะกล่าวเหตุเกิดแห่งพระสูตรเป็นต้น แท้จริงพระสูตรทั้งหมดมีเหตุเกิดสี่อย่างคือ เกิดเพราะอัธยาศัยของตนเองหนึ่ง เกิดเพราะอัธยาศัยของผู้อื่นหนึ่ง เกิดเพราะเกิดเรื่องขึ้นหนึ่ง เกิดเพราะอำนาจแห่งคำถามหนึ่ง ในเหตุเกิดสี่อย่างนั้น สูตรทั้งหลายมีทวยตานุปัสสนาสูตรเป็นต้น เกิดเพราะอาศัยของตนเอง เมตตสูตรเป็นต้น เกิดเพราะอาศัยของผู้อื่น อุรังคสูตรเป็นต้น เกิดเพราะเกิดเรื่องขึ้น วมิกสูตรเป็นต้น เกิดเพราะอำนาจคำถาม ในเหตุเกิดเหล่านั้น เหตุเกิดเพราะอำนาจคำถาม ท่านประสงค์ในมงคลสูตรนี้ แม้มงคลสูตรก็เกิดขึ้นเพราะอำนาจคำถามโดยแท้ ในข้อนั้น มีคำถามโดยลำดับดังต่อไปนี้ ดังได้สดับมา มหาชนในชมพูทวีปประชุมกันในที่นั้นๆมีประตูเมืองศาลาว่าราชการและที่ประชุมเป็นต้น ถึงให้เงินและทองยังกันและกันให้เล่าเรื่องของพวกพาเหียนมีประการต่างๆมีเรื่องนำมานางสีดาเป็นต้น เรื่องหนึ่งๆโดยล่วงไป4 เดือนก็จบ วันหนึ่ง เรื่องมงคลเกิดขึ้นในที่ประชุมนั้นว่า อะไรหนอเป็นมงคล รูปที่เห็นแล้วหรือเป็นมงคล เสียงที่ฟังแล้วหรือเป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบแล้วหรือเป็นมงคล ใครรู้จักมงคล ที่นั้น ชายผู้หนึ่งนามว่าทิฏฐมังคลิกะ ผู้ถือว่ารูปที่เห็นแล้วเป็นมงคลเอ่ยขึ้นว่า ข้าพเจ้ารู้จักมงคล รูปที่เห็นแล้วเป็นมงคลในโลก รูปที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่งชื่อว่ารูปที่เห็นแล้ว คือคนบางคนในโลกนี้ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เห็นนกแอ่นลมบ้าง มะตูมอ่อนบ้าง หญิงมีครรภ์บ้าง เด็กน้อยผู้ประดับประดาแล้วบ้าง หม้อน้ำเต็มบ้าง ปลาตะเพียนสดบ้าง ม้าอาชาไนยบ้าง รถเทียมด้วยม้าอาชาไนยบ้าง โคอุสภะบ้าง แม่โคบ้าง โคแดงบ้าง หรือเห็นรูปเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่น ซึ่งสมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง นี้เรียกว่า รูปที่เห็นแล้วเป็นมงคล ชายผู้หนึ่งนามว่าสุตตมังคลิกะ ผู้ถือว่าเสียงที่ได้ยินแล้วเป็นมงคล ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ผู้เจริญ ชื่อว่าจักษุนี้ย่อมเห็นรูปสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง น่าชอบใจบ้าง ไม่น่าชอบใจบ้าง ผิว่ารูปที่จักษุนั้นเห็นแล้วจะพึงเป็นมงคลไซ ก็จะพึงเป็นมงคลไปแม้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น รูปที่เห็นแล้วจึงไม่เป็นมงคล เสียงที่ฟังแล้วต่างหากเป็นมงคล เสียงที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง ชื่อว่าเสียงที่ฟังแล้ว คือคนบางคนในโลกนี้ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ได้ยินเสียงเจริญบ้าง ว่ากำลังเจริญบ้าง ว่าเต็มแล้วบ้าง ว่าขาวบ้าง ว่าใจดีบ้าง ว่าสิริบ้าง ว่าสิริเจริญบ้าง ว่าวันนี้ฤกษ์ดี ยามดี วันดี มงคลดี หรือได้ยินเสียงเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งสมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง นี้เรียกว่าเสียงที่ฟังแล้วเป็นมงคล ชายผู้หนึ่งนามว่า มุตตะมังคลิกะ ผู้ถือว่าอารมณ์ที่ทราบแล้วเป็นมงคล ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ชื่อว่าโสตนั้นย่อมได้ยินเสียงดีบ้าง ไม่ดีบ้าง น่าชอบใจบ้าง ไม่น่าชอบใจบ้าง ผิว่าเสียงที่โสตนั้นฟังแล้วจะพึงเป็นมงคลไซ ก็จะพึงเป็นมงคลไปแม้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เสียงที่ฟังแล้วจึงไม่เป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบแล้วต่างหากเป็นมงคล กลิ่นรสโผฏฐัพพะที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง ชื่อว่าอารมณ์ที่ทราบแล้ว คือ คนบางคนในโลกนี้ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ดมกลิ่นดอกไม้มีกลิ่นดอกปทุมเป็นต้น หรือเคี้ยวไม้ชำระฟันอันขาว หรือจับต้องปฐพี จับต้องข้าวกล้าอันเขียวสด โคมัยสด เต่า เกวียนบรรทุกงา ดอกไม้หรือผลไม้ หรือลูบไล้ด้วยดินสอพองโดยถูกวิธีตามวิธี หรือนุ่งผ้าขาว หรือโพกผ้าโพกขาว หรือดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่น ซึ่งสมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง นี้เรียกว่าอารมณ์ที่ทราบแล้วเป็นมงคล ชายทั้งสามนายนั้นไม่อาจยังกันและกันให้ยินยอมตามถ้อยคำของตนได้ ฝ่ายบรรดามนุษย์นอกจากสามนายนั้น บางพวกเชื่อคำของชายเหล่านั้น บางพวกไม่เชื่อ พวกที่ไม่เชื่อก็เถียงกับพวกที่เชื่อเหล่านั้น พวกที่เชื่อถ้อยคำของนายทิฏฐมังคลิกะ ก็ถึงความปลงใจเชื่อถือว่า รูปที่เห็นแล้วเท่านั้นเป็นมงคล พวกที่เชื่อคำของคนอีกสองนาย ก็ลงสันนิษฐานว่า เสียงที่ฟังแล้วนั่นแหละเป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบนั่นแหละเป็นมงคล เรื่องมงคลนี้ปรากฏไปทั่วชมพูทวีปด้วยประการฉะนี้ ครั้งนั้น พวกมนุษย์ในชมพูทวีปทั้งสิ้น พากันคิดมงคลเป็นพวกพวกว่า อะไรหนอเป็นมงคล แม้พวกเทวดาผู้รักษามนุษย์เหล่านั้น ฟังคำนั้นจากมนุษย์แล้ว ก็พากันคิดอย่างนั้นเหมือนกัน โดยอุบายนั้นนั้นแหล พวกภูมิเทวา เทวดาประจำภูมิภาค มิตรของเทวดาผู้รักษามนุษย์ทั้งหลาย พวกอากาสันทกะ เทวดา เทวดาประจำอากาศ มิตรของภูมิเทวาเหล่านั้น พวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มิตรของอากาสันทกะเทวดาเหล่านั้น พวกอกนิฏฐเทวดา พรหมชั้นอกนิฏฐะ มิตรของพวกสุทัสสีเทวดา สรุปว่า พวกเทวดาและพรหมฟังคำนั้นจากมิตรของตนของตนนั้นแล้ว ก็พากันคิดมงคลเป็นพวกพวก การคิดมงคลเกิดขึ้นในที่ทุกสถาน จนกระทั่งในหมื่นจักรวาลด้วยประการฉะนี้ ก็การคิดมงคลซึ่งเกิดขึ้นแล้วนั้นยังไม่ได้ตัดสินเด็ดขาดว่า นี้เป็นมงคล ได้ตั้งอยู่ตลอด12 ปี ครั้งนั้น เทวดาและมนุษย์ทั้งสิ้นเว้นพวกอริยสาวกเสีย แตกกันเป็นสามพวก ด้วยอำนาจทิฏฐมังคละสุตตมังคละและมุตตมังคละ แม้บุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งตกลงใจตามความเป็นจริงว่า นี้เท่านั้นเป็นมงคล มิได้มีเลย ต่อมา พวกเทวดาชั้นสุทธาวาสรู้จิตของพวกมนุษย์ จึงเที่ยวบอกไปในถิ่นมนุษย์ว่า โดยล่วงไป12 ปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักตรัสมงคล ครั้นโดยล่วงไป12 ปี พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ มาประชุมพร้อมกันแล้วเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดาทูลว่า ขอเดชะพระองค์ผู้นิรทุกข์ ปัญหาปรารภถึงมงคลเกิดขึ้นแล้ว พวกหนึ่งว่า รูปที่เห็นแล้วเป็นมงคล พวกหนึ่งว่าเสียงที่ฟังแล้ว พวกหนึ่งว่าอารมณ์ที่ทราบแล้ว ในปัญหานั้นทางพวกข้าพเจ้าทั้งพวกอื่นยังตกลงกันไม่ได้ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระองค์ได้โปรดพยากรณ์แก่พวกข้าพเจ้าตามเป็นจริงเถิด ท้าวสักกะตรัสถามว่า เรื่องมงคลนี้ทีแรกเกิดขึ้นที่ไหน พวกเทวดากล่าวว่า ในมนุษย์โลก ท้าวสักกะกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณที่ไหน พวกเทวดากล่าวว่า ในมนุษย์โลก ท้าวสักกะตรัสว่า ถ้ากระนั้นมาเถิดท่านพวกนิรทุกข์ เราจักทูลถามมงคลปัญหานั้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทรงบัญชาเทพบุตรองค์หนึ่งว่า ท่านจงทูลถามพระผู้มีพระภาค ทรงพาหมู่เทวดามาสู่พระเชตวัน จึงเทพบุตรนั้น ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ยืนณส่วนข้างหนึ่งแล้วทูลถามมงคลปัญหา พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงวิสัชนาปัญหาของเทพบุตรนั้น จึงได้ตรัสพระสูตรนี้ฉะนั้นแล คาถาว่าด้วยเหตุเกิดขึ้นในมงคลสูตรนี้เท่านี้ก่อน